มาค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราทำมาเพื่อเพื่อนๆที่อยากจะลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะคะ เรามาออกกำลังกายเป็นเพื่อนกัน ใช้เวลาสั้นๆ เพียง ห้า นาที เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่มีเวลาน้อย แต่ ห้า นาทีนี้ ถ้าเพื่อนๆทำทุกวัน เพื่อนๆจะแข็งแรงขึ้น เพื่อนจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แน่นอนค่ะ ดูแล้วทำตามเราไปเลยนะคะ ทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คลิปนี้เราทำจริง เหนื่อยจริง เราไม่มีการตัดต่อ แต่ว่าที่ทำคลิปนี้เนี่ยหลังจากที่เราออกกำลังกายไปแล้วหลายเซตไปแล้วนะคะ ออกกำลังกายอ่ะมันเหนื่อย แต่ผลลัพธ์ที่ได้อ่ะมันคุ้มค่านะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีแรงเหลือนะคะ ทำไปถึง ห้า นาทีแล้วเพื่อนๆก็กดวิดีโอวนกลับแล้วก็ทำซ้ำ รับประกันแข็งแรงขึ้นแน่นอนค่ะ แล้วหุ่นก็จะเฟิร์มขึ้น ที่สำคัญเราฟิตไว้เราจะได้ดูเด็ก แล้วเพื่อนๆก็ทำตามนะคะ ท่าไหนที่คิดว่ามันยากไป มันไวไป มันเหนื่อยไป เพื่อนๆก็ลดท่าก็ได้โดยการ step touch ก็คือแตะเท้าซ้ายขวาย่ำอยู่กับที่ แต่ว่าใน ห้า นาทีนี้พยายามอย่าให้ร่างกายอยู่นิ่งนะคะ ขยับตัวตลอดเวลา ก็เป็นการ cardio ที่ง่ายและเร็วใช้เวลาน้อย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีแรงเหลือเพื่อนๆก็ทำซ้ำนั่นแหละก็คือว่าก็จะเป็นการ cardio ที่อ่ะห้ารอบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นาที เพื่อนๆทำ สามสิบ นาที เพื่อนๆก็จะได้ดึงไขมันเก่ามาใช้ แต่ที่สำคัญเราเองอ่ะเราเป็นคนที่ออกกำลังกายทุกวันนะ แต่เราเป็นคนที่กินไม่เลือก เราไม่ได้เป็นคนที่กินดีนะคะ เรากินของทอด กินขนม กินของมัน แต่ว่าเราก็อาศัยว่าออกกำลังกายทุกวัน มีวินัยในการออกกำลังกาย แต่ในเรื่องการคุมอาหารเนี่ย เรายอมรับว่าเราทำไม่ได้ แต่ก็ไม่แน่นะคะ เราอาจจะลุกขึ้นมาทำ challenge ที่ออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหาร แล้วเดี๋ยวมาดูซิว่าหุ่นเราจะลีนขึ้นแค่ไหน
When the march come, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll
ออกกำลังกายไปพร้อมกับเสียงเพลงของตัวเองนี่มันรู้สึกมีความสุขที่สุด เราเป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย และเราก็เป็นคนที่ชอบร้องเพลง เราจึงนำเสียงเพลงของเราที่เราร้องมาใส่ใน background ในการออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆ ผ่านไป สาม นาทีแล้วเพื่อนๆเหนื่อยหรือยังคะ ถ้าเหนื่อยบอกแล้วไงว่าเหนื่อยก็ใช้ step touch นะคะ แตะเท้า แตะเท้า ซ้ายขวา ซ้ายขวาในคลิปนี้มันก็จะมีช่วงพักอยู่นิดนึงแล้วก็ทำต่อนะคะ ไม่น่าเชื่อว่า ท่าง่ายๆทำแค่ห้านาที เล่นเอาเราเหงื่อแตกพลั่กเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเองก็เหมือนกันต้องสู้ๆนะคะ ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราจะเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวเราจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆ แล้วเรามาออกกำลังกายเป็นเพื่อนกัน เดี๋ยวจบคลิปนี้นะคะ เราก็ จะมีคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆมาทำตามนะคะ
And I saw the sky burning in your eyes. You look at me and babe, I wanna catch on fire. Spotted in my soul like California girl. You found the light in me that I couldn't find.
แล้วมาออกกำลัง กายไปด้วยกัน ในคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆ
So when I'm out, you come, but I can't find the words.
ทำได้ดีมากค่ะ
Every time we say.